โอ อม เอิง เอย ว่าเมืองโคราชก็มีสิ่งน่าภูมิใจอยู่หลายอย่าง สมุนไพรไทยก็เป็นสิ่งน่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของเรา ในวัดมีวอช่อฟ้าแต่ปู่ย่าท่านสร้างขึ้น
ครับ สวัสดีครับกับผม นายจำลองชำนิประโคน อายุ 66 ปี เป็นหมอพื้นบ้าน และปราชญ์พื้นบ้านด้านสมุนไพรและเกษตรอินทรีย์ อยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 4 บ้านบุวังว่า ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์ชำนิประโคน อายุ 64 ปี เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ บ้านบัววังว่า หมู่ที่ 4 ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาครับ
ไว้ร้อม ให้ชื่นให้ชม
ไปแล้วเราไปขุดสมุนไพรทำลูกประคบกัน
สมุนไพรของไทย เรา โอ อม
กับสมุนไพรบ้าน ผมปลูกระบบอินทรีย์ คือมีปลูกต้นไม้เป็นแนวกันชนป้องกันสารพิษจากภายนอกเข้ามาปนเปื้อนในสมุนไพร
สมุนไพรไทยก็เป็นสิ่งน่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของเรา ในวัดมีวอช่อฟ้าแต่ปู่ย่าท่านสร้าง
ชมรมผู้สูงอายุก่อตั้งขึ้นประมาณ 13 ปีครับ
ร้อน ชุ่มชาสมุนไพรไทยก็มีมาตั้งปู่ย่าท่านสร้างขึ้น เที่ยวมองหา ก็พอเห็น มีแต่ชุ่มเย็น ชุ่มเช้า ยามหากินเขาก็ไม่นอน พวกทัศนาจรเข้ามาไม่นิ่ง สมุนไพรไทยมีจริงๆ ปู่ย่าหาไว้ไม่มีเหนื่อย หาไว้ละไว้ร้อม ให้ชื่นให้ชม ไปเรื่อยเรื่อยช่วยกันเรียนรู้สมุนไพร
เปรียง
ของ
อันในลูกประคบของกระผมมีประมาณ 9 อย่าง แล้วก็ มีเถาวัลย์เปรียงเป็นตัวหลักแก้ปวดเมื่อยคลายเส้น แล้วก็ขมิ้นอ้อยกับขมิ้นชัน อันนี้ก็แก้อักเสบ แล้วก็สมุนไพรอีก อื่นๆประมาณ 9 อย่าง สีสดเสือหนุ่ม
สมุนไพรไทยก็เป็นสิ่งน่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของเรา
น้ำหนักเท่าไหร่
ในวัดมีวอช่อฟ้าแต่ปู่ย่าท่านสร้างขึ้นกินลอดช่องชุ่มช้อนมาต้มน้ำร้อน
กินเท่าที่กินได้
ชุ่มชาสมุนไพรไทยก็มีมาตั้งปู่ย่าท่านสร้างขึ้น
พอดี
เที่ยวมองหาก็พอเห็น มีแต่ชุ่มเย็น ชุ่มเช้า ยามหากินเขา
ขอเชิญชวนท่านผู้สูงอายุ หันกลับมาใช้สมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพ ของตนเองนะครับและช่วยกันอนุรักษ์ไว้ นะครับ
โอ ม เอิงเอย